สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ใจดี 3 ครับผม วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเครื่องปั่นไฟดีเซลครับ แบบเสียงเงียบยี่ห้อ LUTIAN รุ่น LT-D7-SILENT ครับผม สำหรับเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้นะครับกำลังไฟออกสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ครับ เครื่องยนต์ขนาด สี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หรือว่า สิบสาม แรงม้าครับ ระดับความดังของเสียงของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ เดซิเบลครับผม ความจุน้ำมันเครื่องนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ลิตร ส่วนความจุของถังน้ำมันนะครับอยู่ที่ สิบหก ลิตร น้ำหนักนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ใช้ไฟขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ